ทะเลสวยมากดูดิ
สีแบบ turquoise เลย
ไม่น่าเชื่อว่าแบบมันคือทะเลใกล้กรุงเทพอะ
หนูอะอมไม่ได้แค่นั้นเอง
อย่าใช้คำว่าอมอย่าใช้คำว่า
รสชาติเดี๋ยวหนูจะชิมให้ฟัง
เป็นไงคะเป็นไงคะหอยเป็นไงคะ
สู้ลิ้นมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เอ้ย ขอโทษ
ขนาดให้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ แต่อยู่ที่แสมสารวิลล่าค่ะ วันนี้นะคะ แต่จะพาทุกคนมาดำน้ำ <laughs> สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ แต่อยู่ที่แสมสารค่ะ ทริปนี้นะคะ เราจะไปดำน้ำดูปะการังกันค่ะ และตอนนี้นะคะ แต่อยู่บริเวณ สะพานไม้นะคะ เป็นจุด ชมวิวนะคะของรีสอร์ทแสมสารวิลล่าค่ะ ซึ่งเราจะพักกันที่นี่ด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะมี รถของเรือที่เราเหมาลำไว้นะคะ มารับเราที่รีสอร์ทแห่งนี้นะคะ เรานัดหมายไว้ตอน 11 โมงนะคะ แล้ววันนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้มาคนเดียว เรามี the gang ค่ะ เราไปดูชมหน้าของ the gang ของเรา Go2Chill ไม่ได้มากัน 2 คนอีกต่อไป เราก็จะมีสมาชิกเพิ่มกันไปเรื่อยๆนะ คะ
Go to Chill สมาชิกเยอะค่ะ
ใช่ที่นี่บรรยากาศดีไหมลองบอกบรรยากาศหน่อย
ก็คือว่าใกล้กรุงเทพแล้วก็บรรยากาศดีคนแล้วมาเราเลือกวันที่แบบว่าไม่ต้องคนเยอะอะ
ใช่ ใช่ เป็นมาบนวันธรรมดาก็ได้เนาะ คน
ให้เรียกว่าส่วนตัว
น้อยๆ ใช่ใช่
ไม่ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่
โควิด
โควิดด้วย
โควิดด้วยก่อนหยุดยาวด้วย
ก่อนหยุดยาวด้วย
เราชิงเที่ยวก่อนหยุดยาวค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็น้ำก็จะใสกว่าปกติค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าคนไม่ค่อยมาเที่ยว
ใช่
น้ำใสเพราะว่าเขาเอาคลอรีนมาใส่ให้นะ
ใช่ใช่ <laughs>
5 4 3 2
สวัสดีค่ะ หนูโดดเลย หนูโดดเลย
ตรงบริเวณนี้นะ บางคนนะเขาก็มาแบบเป็น one day trip กันนะคะ ไม่ได้มาแบบว่า ค้างคืนเนาะสามารถเที่ยววันเดียวได้นะคะ
เนื่องจากมันใกล้กรุงเทพเนาะแม่ขับรถมาไม่กี่ชั่วโมงมันก็ถึง
ใช่ประมาณ 2 ชั่วโมงมั้ยโอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้นะทริปดำน้ำดูปะการังของเราจะสนุกสนานแค่ไหนนะคะ
ก็จะช่วยดูว่า
เดี๋ยวไปเจอกัน ตอนนี้เรากำลังจะไป
สวัสดีจ้า
ดำน้ำตอนนี้เราก็อยู่บนรถซาฟารีของทาง Sea Sky นะคะ ซึ่งเรานัดให้ไปรับเราที่รีสอร์ทที่เราพักเนาะเมื่อสักครู่นี้ แล้วแต่ก็เปลี่ยนชุดมาแล้ว เปลี่ยนจากที่รีสอร์ทได้เลยนี่
เพราะว่าตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ก็เลยเปลี่ยนก่อน
ใช่ แล้วพี่ก็บอกเขาแนะนำว่าให้เราเตรียมชุดมาไว้เปลี่ยนบนเรือด้วยนะเผื่อจะแบบว่าถ่ายภาพบนเรืออะไรอย่างเงี้ยที่นี่เขาจะมีแบบว่าบริการถ่ายรูปด้วยนะ อย่างที่ทราบๆกันเนาะ เราก็ไม่ต้องเขินไม่ต้องอาย staff นะคะจัดเต็มเลย อยากจะได้กี่รูปจัดเต็มเลย ลืมบอกไปเราใช้บริการเรือของ Sea Sky นะคะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ท่าจอดรถของ Sea Sky นะคะ เรากำลังมาเตรียมตัวเพื่อที่จะเลือกเสื้อชูชีพแล้วก็ฟินนะคะ
อย่าให้หลวมมาก
ก็ได้นะ L พี่หนาวไม่แขวนถึงเขาไหม ครับอุ้ยอย่างเท่
พอดีไหม
ฟินเนี่ยเขาจะเช่าเพิ่มนะคะ คู่ละ 50 บาท เรากำลังจะพาไปลงเรือ ตินตินพร้อมไหมลูกพร้อมไหมพร้อม เย้ พร้อมไหมคะพี่เจี๊ยบ พร้อมยังไงคะพร้อมอยู่บนเรือ
โอ้โห
ไกด์เถื่อนปะคะเนี่ย
แต่คนนั้นเบาๆหน่อย อันนี้เราก็อยู่ตรงท่าเรือของซีสกาย
Sea Sky ใช่ แบ่งน้ำหนักมาคันนี้ตอนนี้นะคะเรามาลงเรือกันแล้วค่ะ ก็จะมีพี่ staff ไปกับเราด้วยเนาะ ประมาณ 3 คน ของบริการของ Sea Sky นะคะ เขาจะมีน้ำดื่มให้เราตลอดทริปเลยนะคะ เต้นเต้นตื่นเต้นไหมครับ จ๋าจะรีบให้ลูกใส่แว่นตาทำไม เดี๋ยวเมา ก็ที่เขาจะพาไปทั้งหมด 5 จุดนะคะ จุดแรกนะคะจะเป็นที่เกาะแสมสารนะคะเกาะนี้นะคะเขาจะให้เราขึ้นไปดูเต่านะคะ แล้วก็จะพาไปตรงเกาะแรดนะคะ เกาะจวง แล้วก็เกาะที่เราจะไปดำน้ำกันก็คือตรงบริเวณเกาะจวงนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งจุดสุดท้ายนะคะ จุดที่ 5 เขาจะเป็นจุดที่ให้เราเล่นสไลเดอร์นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ลงมาอยู่ที่ เกาะแสมสารนะคะ หรือว่าพิพิธภัณฑ์ทางทะเล เพื่อที่จะมาดูเต่านะคะ ก็จุดนี้นะคะ ถ้าใครไม่ลงเรือก็เสีย 50 บาท ใครลงก็เสีย 50 บาท เพราะฉะนั้นเราลง
ถือว่าเป็นค่าเข้าอุทยาน
ใช่ค่ะเข้าอุทยานเนาะเอามาเป็นแบบว่าช่วยเรื่องของบำรุงสถานที่เนาะโอ้โห ใหญ่มากเลย
ปูนนะพี่
<laughs> บันไดไม่มี อันนี้คือบ่อสาหร่ายพวงองุ่นนะคะ
คืออะไร
ก็มาถึงก็อย่าไปยก
พี่มุกอะไรพี่ตามไม่ทันพี่
อย่าไปโซนยกไม้เขานะคะ เพราะว่าเขาเลี้ยงไว้อยู่ในนี้
ส่วนด้านขวาก็จะเป็นที่
ทางขวามือเป็นที่เพาะพันธุ์ปะการัง นี่เป็นบ่อเต่า
อย่าเอามือไปสัมผัสเขานะครับ
อย่ามือไปจับนะ
เดี๋ยวเขาจะงับเรานะครับผม
ค่ะอันนี้เป็นเต่าพันธุ์อะไรจ๊ะ
เต่ากะครับผม
เฮ้ยเต่ากะ
เต่ากะก็จะมีจะงอยปากเหมือนนกแก้วครับผม ก็เพาะพันธุ์ไว้ครับ เพื่อจะ
อ๋อ เอาไปปล่อยสู่ทะเล
มันจะมีอนุบาลอยู่ตรงนู้นครับเขาเตรียมที่จะปล่อยลงทะเล
อ
อันนี้เขาเป็นพ่อืแม่พ่อพันธุ์แล้วครับ
ม
ส่วนบ่อนู้นก็จะเป็น
อ๋อ
เต่าตะหนุครับผม
เขาบอกว่าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จะตัวใหญ่ใช่ไหมคะส่วนลูกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลูก200ค่ะจะตัวเล็ก
ค่ะ ยังวะ
จับสนุก
อันนี้มีลูกปลาไว้ให้เขากินเหรอคะ
ไม่ใช่ครับเอามาเป็นเพื่อนครับ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้กี่ปี นี่อายุกี่ปีคะเนี่ย
อันนี้ 2 ถึง 3 ปีครับ
เอ้ยหนูอย่าจับนะมันกัดนะลูก
อันนี้ จะเป็น ชาวประมงที่มาติดอวนแล้วเขาขึ้นมาให้ครับ
ว้า ว อ๋อเหรอคะ
ไปพี่เดี๋ยวผมพาดูจระเข้ต่อพี่จระเข้น้ำเค็ม
ยุงกัด ตังต้องเล่นมุกแบบนี้ลูก อันนี้เป็นโรงเรือนศึกษาและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสาหร่ายนะคะ แล้วก็มีเต่าให้เราดูด้วย
ก็เป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์ทะเล
ใช่
มาเพาะมาอนุบาลแล้วก็ขยายพันธุ์
ใช่ค่ะ
ลงไปในทะเล
ใช่ ทะเลสวยมากดูดิ
สีแบบ turquoise เลย
ไม่น่าเชื่อว่าแบบมันคือทะเลใกล้กรุงเทพอ่ะ
ทะเลฝั่งตะวันออกก็สวย
ใช่สวยดูดิดูน้ำทะเลเป็นสีเขียวสีฟ้าเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปต่ออีกจุดนึงดีกว่าค่ะ
ไปดำน้ำแล้ว นี่ทีมงาน The Face ด้วยฮะ
เดอะเฟสข้าวอ่ะ จริงๆแล้วมีพี่เกดมาด้วยนะคะ แต่ไม่ว่าง
เอาลูกข่างไปแทน
ใช่ เอาลูกข่างไปแทน
เปิดหน้าโมงหน่อยได้ไหม
ตากล้องของที่นี่นะคะ เขาบอกท่าให้เราโพสด้วยนะคะ
ได้รับการ
ใช่
train มาอย่างดี
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ถ่ายแบบไก่กานะ
ใช่ไม่ได้ถ่ายแบบไก่กานะ จะแบบยกกล้องถ่ายไม่ใช่
หันหลังชนนี้หันหลังชนนี้เหมือนกันแล้วหันมามองกล้อง โอเค1 2 3
ลองฝึกขนาดเด็กยังได้เลยแต่
หนูไม่ได้อ่ะ อมไม่ได้
กั้นหายใจดูก่อนนะครับ โอเคลองกั้นหายใจแล้วก้มหน้าไปหาตากล้องตากล้องพี่ลองกั้นหายใจก่อนลองดู1 2 3
กั้นหายใจ
ยังไงค่อยๆลงค่อยๆลงลงนิ่งๆลงนิ่งๆมันเป็นยังไงกั้นหายใจกั้นหายใจแล้วลงกั้นหายใจแล้วลงโอเคพี่จะได้เห็นปลาข้างล่างโอเคกั้นหายใจก่อนถ้าไม่ไหวแล้วขึ้นมานะครับพี่
ถ้าหายใจทางปากได้มันจะอยู่ได้นาน
จะอยู่ได้นานนะครับเพราะเรามี
จะไม่ต้องขึ้นมา
หนูอมไม่ได้
พิธีกรไม่ว่างใครเป็นพิธีกรให้ดีครับ ตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่
ตอนนี้เรานะคะกำลังดำน้ำหายใจได้
มาฝึกดำน้ำตรงเกาะ จวง
ก็คือประเด็นคือหนูอะอมไม่ได้แค่นั้นเอง
อย่าใช้คำว่าอมอย่าใช้คำว่า
ข้ามอย่าใช้ว่าอมมันดูไม่ดีพี่
มันจะดูแบบ
ก็ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บริเวณหน้าเกาะอาหาดเกาะจวงนะคะ เรามาฝึกใช้ อุปกรณ์ดำน้ำกันอยู่ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังมาอีกด้านหนึ่งของเกาะจวงนะคะซึ่งเป็นจุดที่ดูปะการังค่ะ
นี่ดำจริงดำจริง
ดำจริงใช่ ตรงนี้นะคะคือจุดถ่ายปลานิโมนะคะ ก็มันจะอยู่อีกฟากหนึ่งของเกาะจวงนี่แหละอยู่บริเวณเกาะจวงนี่แหละ เดี๋ยวเราจะมาดูปลานีโมกัน เมา
ตอนนี้ก็ ดำน้ำที่แรกเสร็จแล้ว
ใช่สนุกมากๆเลยนะเมื่อกี้ คือแต่ใช้ snorkel ไม่ได้ใช่ปะเขาก็เลยให้กั้นหายใจกั้นได้ประมาณ5 วิก็ได้รูปสวยๆแล้วค่ะ
แล้วได้ยินเสียงใครร้อง
ใครร้องไห้ใครร้องไห้
ใครร้องไห้ นี่เราก็เตรียมลงกันอีกหนึ่งจุดนะครับ
เวียนหัว ตรงนี้คือเกาะยุ้งเกลือนะคะ พี่เขามาจอดให้เรา ดูปะการังแล้วก็เล่นสไลเดอร์กันค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะกลับขึ้นฝั่งกันนะคะ
เราเล่นน้ำกันเสร็จแล้ว
ใช่เราเล่นน้ำกันเสร็จแล้ว
ทะเลเป็นไงที่นี่
ทะเลสวยแล้วก็ใช้ full face อะ ดำน้ำโอเคเลยสำหรับคนที่ใช้ snorkel ไม่ถนัดนะคะก็แต่ขอแนะนำนะคะให้ใช้ full face แบบนี้นะเนี่ย full face แบบเนี้ย ดีเลย แล้วก็ แบบว่าเหมาะสำหรับคนที่ใช้ snorkel ไม่ได้เลยอะค่ะเมื่อกี้แต่ลองโอเคเลยอะแล้วก็ใต้ทะเลของ แสมสารเนี่ยสวยมากๆปะการังสมบูรณ์มาก สนุกมากเลย น้ำใสปะการังสวย
I
อันนี้ก็น่าจะใช่มั้งพี่เจียอันนี้ได้ปะหรือว่าต้องเดินและตอนนี้นะคะ แต่ก็ออกมา หาซื้อของสดที่ตลาดน่าตลาดแสมสารนะคะตรงเนี้ยขับออกมาจากที่พักเราหน่อยเดียว จริงมันก็เป็นทางผ่านก่อนจะไปถึงที่พักนะ ของสดอยู่ฝั่งนู้นอันนี้ของแห้ง
เราจะปิ้งย่างกันใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยววันนี้เราจะปิ้งย่างกันค่ะ
แต่ตอนนี้เดี๋ยว หาอะไรกินด้วย
ปาร์ตี้ปิ้งย่างแล้วก็มาหาอะไรรองท้องเพราะว่าเล่นน้ำมาเหนื่อยมากหิวมาก
10 บาท10 บาทจ้า
ปลาหมึกเค็มนะแบบย่างย่างหรือ
เออ
ย่างแล้วเรียบร้อยเหลือแค่นี้หมดแล้วค่ะ
ทอดจ๊ะ อ๋อหนูขอชิมนิดนึงไม้เท่าไหร่จ๊ะ
หมดแล้วนะไม้ละ10 บาทเหลือแค่นี้หมดแล้วลูก ช่วยยายคนละไม้คนละไม้สองไม้หมดแล้ว
งอม
แล้วก็ 15 ไม้ก็
ไม่เปิดกล้องเหรอ
เปิดแล้ว
มา5ไม้แยกน้ำจิ้มให้ค่ะ
เหนียวไก่ทอดจ้าหนังไก่จ้า
อร่อย
อร่อยดิมันเป็นเรือไดอ่ะอันนี้มันเป็นหมึกไดอ่ะแบบว่าน้อยวันไง
เหรอคะ อันนี้น้ำจิ้มหวานเหรอคะ
หวานลองจิ้มได้เลยคุณลองจิ้มดู หมดแล้วเนี่ย
อร่อย เราเอาหนังไก่ทอดกับข้าวเหนียวไหม ถุงเท่าไหร่จ๊ะ
2 ถุง 50ค่ะ
2 ถุง 50ข้าวเหนียว3ปลาทรายแดง อันนี้ไม่ใช่ปลาลูก อะไรวะเนี่ยแมงดามั้ง ไม่ใช่ปลากระเบนโอ้ปลากระเบนมันมีแบบว่าปลากระพงแบบว่าทำไว้ให้แล้วทอดได้เลย
กี่โลคะ2 โลเนาะเต้นมันเต้น
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่รีสอร์ทกันแล้วซื้อของมาเรียบร้อยแล้วก็ได้ของมามีปูมีปลาหมึกมีกุ้งมีหอย บิดเคยเห็นกันหรือเปล่า หอยบิด <laughs> เขาบอกพี่เจ๊บอกว่าอร่อยหอยบิด เปล่าแค่คิด
วันนี้นะคะเราก็จะมารอกินนะคะ ของที่อร่อยที่สุดในย่านนี้นะคะ หอยนางรม
เอ้ย
เบาๆเราก็ไม่กินนะคะ เราต้องจัดมาเลยจ้ะ 6 กระปุกนะคะ
6 กระปุกค่ะ
ปูนึ่งนะคะโอเคอันนี้นะคะ เป็นหอยแมงภู่นะคะ แล้วก็กับข้าวนะคะ อีกมากมายกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะ เราจะกินกันหมดไหมเพราะว่าของมันเยอะมากๆเลย
อย่าทำร้ายต่อแบบนี้
นี่คือเชฟของเรา
นี่คนย่างครับคนย่าง คนพม่าอยู่ตรงนี้ครับย่างกุ้ง
ย่างยังไงต่อย่างยังไงย่างถอยหลังสิ
เดี๋ยวเราไปดูพระ ไปเก็บภาพพระอาทิตย์ตกดินตรงสะพานไม้ใช่ตรงสะพานไม้ตรงบึงนี่นะสติอ๋ออันนี้เขาเป็นบ่ออนุรักษ์พันธุ์ปูม้าสู่ธรรมชาติปล่อยปูตัวเมียได้บุญนะจ๊ะ
เขาว่าสวยเขาว่าสวย
เขาบอกว่ามุมนี้นะคะเป็นมุมที่สวยในการถ่ายรูป อีกมุมหนึ่งเลย เพราะว่ามันเป็นมุมวิวของพระอาทิตย์ตกดินที่เรารู้เพราะว่าเราดูจากในรีวิว <laughs> แต่ก็สวยจริงมาเห็นแล้วสวยจริงๆค่ะ
ก็คือรีวิวในรีวิว
เดี๋ยวอันดับแรกอันนี้คืออะไรคะ
นี่คือหอยบิดนะคะ
บิดยังไงคะ
มันจะโชว์ไม่ได้อะ
มันโชว์ไม่ได้
มันโชว์ไม่ได้หน้าตาของมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือตัวมันใหญ่มาก
รสชาติเป็นยังไง
รสชาติเดี๋ยวหนูจะชิมให้ฟัง
เออชิมให้ฟัง
ชิมให้ดู
สู้ลิ้นมากเลยค่ะ
อาการหอยสู้ลิ้นนี่พอเข้าใจได้
อ๋อ พี่มาร์คเคยเหรอ
มันสดไงมันสดนี่ก็เป็นปาร์ตี้เล็กๆ ปาร์ตี้ซีฟู้ด
ของ
หน้าบ้านพัก
ใช่ค่ะ
เด็กเด็กที่นั่งข้างๆ นั้นทำไมหน้าตาเหมือนกันนะ
น้องสาวค่ะ
แม่เอาโค้งหน่อยแม่
อะไรอ่ะ
ไม่มีค่ะน้องสาวแม่
น้องสาว อันนั้นคือพี่สาวค่ะแม่เขาขาดพ่อขาดแม่ค่ะเขาก็เลย
พากันเรียกแม่
ใช่เขาก็เลยพากันเรียกแม่เพราะเลี้ยงดูเขามาตั้งแต่เด็ก
40แล้วนะแม่
ในนี้มีอะไรเด็ดครับเนี่ย
วันนี้ไม่ค่อยมีอะไรเด็ดนะคะมีหนูนั่นแหละเด็ดสุด
I'm sexy and I know it.
จะมีคนเมนแล้ว
หนึ่งแป๊บหนึ่งรอ
เหรอ
ติงเน็ตติงเน็ต
นี่ก็ไม่สู้ลิ้นเหรอ
อย่าแซวหอยบิด
แซวหอยหนู
ถ้าคลิปนี้ออกไปแล้วอ่ะเขาไม่เรียกว่าหอยบิดแล้วนะเขาเรียกว่าหอยสู้ลิ้น
ไอ้พวกที่แบบสัตว์แปลกๆเนี่ย มันจะมีอิทธิพลมากเลย อะไรที่แบบว่าทะลึ่งทะลึ่งอะไรนิดหน่อยเนี่ย มันจะแบบมีอิทธิพลทันที
เหรอครับลุงพล
นะ เดี๋ยวอะไรนะ ดูดีมาก
ดูแบบว่ายดำน้ำเป็น
นี่ถ้ามีเห็นนะมีบอกไอ้เจ็บใจไม่กลัวน้ำแล้วเหรอหมาให้มึงเหรอ
ไม่มี
ไม่มี
อันนั้นอีสาน
ช่วยฉันด้วย เหมือนจมน้ำอ่ะ
ใครอ่ะ
หนู
เก็บทรงไม่อยู่เป็นยังไง เออ
ไปไหนกันต่อ
เดี๋ยวไปแวะคาเฟ่ค่ะ Coffee Beach สัตหีบ ค่ะ ไปทานกาแฟก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปทานข้าวเที่ยงแล้วก็กลับกรุงเทพค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะแต่ก็มาอยู่ที่หน้าร้านกาแฟ Coffee Beach ค่ะ ซึ่งเราได้เช็คเอาท์มาจากที่พักแล้วเนาะแล้วก็แวะมาทานกาแฟ ที่นี่เขาจะมีพวกอาหาร มีสเต็ก มี อาหารเกาหลีด้วยนะคะ เป็นร้านสไตล์คาเฟ่นั่งชิลนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งของกันดีกว่าค่ะ
มีช้อน
อันนี้เมนูนะคะ ไก่ทอดซอสเกาหลีนะคะ
การกิน
นี่การกินนะคะ ต้องใช้มือนะคะ เราจะใช้ส้อมไม่ได้ ซอสก็คือดีมาก ไก่กรอบมาก ร้อนๆเขาเพิ่งทอดมานี่
อร่อยนะ อันนี้คืออะไรเมนูอะไร
ข้าวเจ๊ ชอบ
ค่ะเมนูถัดไปนะคะ อันนี้เป็นข้าวหมักซอส <laughs> ข้าวหมักซอสเกาหลีค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันรสชาติเป็นยังไง หมูก็คือหมักมานุ่มมากค่ะ แล้วก็จะมีความแบบว่า อมหวานติดหวานเนาะซอสเกาหลีแล้วก็มีเผ็ด ก็คืออร่อยรวมๆก็คือดีค่ะ
ข้าวผัดอเมริกันครับ ไม่ได้กินนานมาก เคยกินตอนเด็ก
คือหากินยากไปหากินที่อเมริกานี่ไม่มี
ๆ ใช่
ก็สำหรับอาหารของที่นี่นะคะ รวมๆแล้วถือว่าอร่อยแล้วก็ดีด้วยค่ะ โดยเฉพาะเค้กนะ อร่อยมากๆเลยต้องมาลองกินนะคะที่ Coffee Beach นะคะ อยู่ตรง เทศบาลสัตหีบนะคะ
เป็นยังไงมั่งสำหรับทริปนี้
ทริปนี้เป็นไง
ทริปนี้ก็เป็น 2 วัน 1 คืนที่ happy มาก ๆ ค่ะ เพราะว่าของกินดี ทะเลดี แล้วก็ <laughs> ตอนที่ไป
คุณทำอะไรของคุณ <laughs> คุณรบกวนการถ่ายทำนะ
แล้วก็มีทริปดำน้ำดีๆนะคะสำหรับทริปนี้ก็คือตากล้องดีมาก เราได้ประมาณรูปประมาณ 10 ล้านรูปเลย
โอ้โห10 ล้านรูป
ใช่ เลือกลงไม่ถูกกันเลย
สำหรับราคาแบบนี้นะ
เราใช้บริการของ
Sea Sky ค่ะ
มีบทอะไรไหมคุณ
ไม่มีอะไรกินอะไร
กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียว
ก็ขอเชิญชวนนะคะ ถ้าเกิดใครไม่รู้จะไปไหนเนาะวันหยุดก็แนะนำให้มาเที่ยวที่สัตหีบนะคะชลบุรีเนาะเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพ
ทะเลน้ำใสๆปะการังสวยๆ
ทะเลน้ำใสๆปะการังสวยๆบอกเลยว่าว่ายน้ำไม่เป็นก็ได้รูปแบบพวกเรานะคะเพราะแต่ก็ว่ายน้ำไม่เป็นเหมือนกัน แต่ว่าด้วย staff ของ พี่ๆเขาที่พาเราไปเนี่ยเขาก็จะบิวให้เราลงไปเล่นจนได้อะค่ะ
เป็นการเริ่มต้น
เป็นการเริ่มต้น
ครั้งแรกที่ดี
ทริปหน้าเจอกันอีกนะคะ
บ๊ายบายฝากติดตามเพจมีตังเที่ยวไหมด้วยนะคะ
เออใช่มีตังเที่ยวไหมด้วยลืม
วันนี้คนติดตามเพจเกือบ200 คนแล้วค่ะฝากติดตามเพจด้วยนะคะมีตังเที่ยวไหมค่ะ
ก็อย่าลืมนะคะกดติดตาม Go2Chill ด้วยนะคะกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ